สนับสนุนโดย Dutch Mill 4 in 1 มีแคลเซียมวิตามินจุลินทรีย์โยเกิร์ตและกรดอะมิโน ไปอร่อยกับขนมจีนเจ้าแรกบนเกาะเกร็ดกันแล้วนะคะ นักเล่าเส้นของเราก็ขอข้ามฝั่งกลับมาที่วัดสนามเหนือ เพราะร้านเส้นระดับตำนานร้านต่อไปเป็นอีกหนึ่งร้านที่ลูกค้าในย่านปากเกร็ดต่างบอกต่อเรื่องความอร่อย โดยประวัติความเป็นมาของร้านนี้นะคะ ก็ถือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งร้านที่เริ่มมาจากศูนย์ และสู้มาด้วยลำแข้งของตัวเอง ด้วยความขยันและอดทนใฝ่เรียนรู้ในอาชีพการขายก๋วยเตี๋ยว จึงทำให้เขานะคะ กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นที่อร่อย และขายดีมามากกว่า 23 ปีแล้วล่ะค่ะ เรื่องราวของร้านระดับตำนานร้านนี้ จะมีอะไรให้เราเรียนรู้กันบ้าง ตามคุณน็อตไปสืบสาวเรื่องราวกันเลยค่ะ ลุย
สวัสดีครับพี่เหน่งครับนี่พี่เหน่งแห่งร้านเหน่งรสเยี่ยม
สวัสดีครับ ครับ
เขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายดีมากนี่ต้องถามพี่เหน่งก่อนว่าเปิดร้านมากี่ปีแล้ว
ตรงนี้ประมาณ20 23 ปีครับคือสมัยก่อนเป็นแผงลอยริมถนนอยู่ข้างทางเล็กๆอยู่แถวซอยแผ่นดินทองครับแถวถนนติวานนท์เป็นศูนย์รวมอาหาร
อ่าฮะอยู่แถวไหน ครับผม
มีอยู่แผงนิดเดียวเป็นแผงข้าวมันไก่อย่างเดียว
อ๋อเมื่อก่อนขายข้าวมันไก่อย่างเดียว
ครับ
แล้วทำไมตอนนี้ถึงมีก๋วยเตี๋ยวด้วยครับเริ่มต้นมาได้ไงครับ
ก็ เขาไล่ที่เขาเอาที่คืน
เขาไล่ที่ เออ
พอดีมีตึกอยู่ตรงเนี้ยสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเซ้งเอาไว้แต่ว่าทำหากินไม่ได้เพราะแถวนี้ไม่ค่อยมีคน
ครับ ทำไมถึงทำหากินไม่ได้ อ๋อครับผม
สมัยก่อนคนก็จะเดินอยู่เฉพาะตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ดเนี่ยซึ่งสมัยก่อนคนเขายังใช้ทางเรืออยู่
อ่าฮะ
แต่ปัจจุบันทางเรือเนี่ยน้อยลงไปเพราะว่าถนนตัดผ่านถึง
อ่าครับ
พอทางรถขึ้นตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็มีเกิดมีตลาดเกาะเกร็ดขึ้นมา
อ่าฮะ
ทำให้ผู้คนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านทางนี้เยอะมาก
อืม
ก็คือเป็นผลดีของทางร้านเพราะฉะนั้นก็คือเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราขายข้าวมันไก่อย่างเดียว
ครับ
ก็มันจะน้อยไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มก๋วยเตี๋ยวขึ้นมา
อืม อ่า
สมัยก่อนเป็นขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอย่างเดียว
ครับผม
แล้วพอเกิดโรคแอนแทรกขึ้นมาเราก็ต้องประยุกต์ขึ้นมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น มีไอเดียคิดว่าเราจะทำยังไง ที่จะขายก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ย
อืม
ให้มันเด่นกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดสูตรซี่โครงหมูขึ้นมาเราใช้ซี่โครงหมูอ่อน
อืม ครับ ครับผม
เพราะว่าซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยทำออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับคล้ายๆแบบเอ็นจะเคี้ยวแบบกรุบๆนะครับ
อืม
มันเกิดความอร่อยขึ้นมาสมัยก่อนเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูใช้ซี่โครงหมูวันหนึ่งไม่กี่โลแต่ปัจจุบันเนี่ยเยอะมาก
อืม อืมคือขายดีมาก
ก็ถือว่าก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูร้านนี้ เป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
ของปากเกร็ดแห่งนี้
ถูกต้องครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องถามถึงที่มาของการมาขายก๋วยเตี๋ยวก่อนนะเราขายข้าวมันไก่อยู่แล้วเราไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวจากไหนล่ะ
ครับ อ๋อสูตรอันเนี้ยคุณแม่เขาได้มาจากเพื่อนเขาเนี่ยเขาเขียนเป็นตำราออกมาเลยเหมือนกับแบบตำราสมัยก่อนตำราโบราณอย่างนั้นน่ะ
ครับ ฮะ
ผมก็เอามา
อืม
ประยุกต์ว่า ทำยังไงเราถึงจะให้น้ำเนี่ยมันเกิดความกลมกล่อมเกิดความอร่อยขึ้นมา
อืม อืม
มีเครื่องเทศซึ่งเป็นเครื่องยาไทย
ครับ
เรามาผสมกับเครื่องยาจีนเกิดความกลมกล่อมของน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำให้เกิดความหอมและความอร่อยขึ้นมา
โอ้โหนี่เหมือนกับว่าเป็นเจ้าแห่งยุทธจักรเลยไปได้คัมภีร์มาแล้วฝึกวิทยายุทธ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
เลยได้น้ำซุปที่กลมกล่อมและขายดีถึงวันนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวนะครับขอไปดูว่าไอ้น้ำซุปที่ว่าการผสมผสานระหว่างไทยจีนมันจะออกมาเป็นยังไง
ได้ ครับ
นะครับเดี๋ยวลุยเข้าไปในครัวเลยครับ เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วครับพี่เหน่งครับนี่เราพูดถึงอันแรกก่อนแล้วกันนะนี่
ครับ
กระดูกหมูตุ๋นใช่ไหมซี่โครงหมูตุ๋นหมูอบนะฮะ
ซี่โครงหมูอบครับ ซี่โครงหมูอบครับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ครับ
นี่นะฮะเรามีวิธีการเลือกซี่โครงไงครับพี่
ซี่โครงหมูเนี่ย
ครับ
จะต้องมีซี่โครงอ่อน เนี่ยซี่โครงอ่อนมันจะเห็นเป็นเส้นสีขาวๆ
ไหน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 อ๋อนี่เลยนี่เลยอันนี้เลยอ๋อ
ใสๆติ๊งๆเลยนี่แหละครับ นี่เลยครับ มันจะเหมือนกับเอ็นเคี้ยวแล้วกรุบ
ครับผม
นะทำให้เกิดความอร่อย
อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหมแล้วเราตุ๋นนานแค่ไหนพี่
ใช่ครับ 1 วันครับ
สูตรการตุ๋นซี่โครงหมูให้เปื่อยนุ่มขั้นเทพของพี่เหน่งนั้นนะคะ ก็มาจากการนำเครื่องเทศแบบจีน มาผสมกับสมุนไพรแบบไทยๆ สูตรดั้งเดิมของคุณแม่ ซึ่งเป็นการคิดค้นจากข้อมูลที่พี่เหน่งได้ไปค้นคว้าเพิ่มเติม มาจนเกิดเป็นส่วนผสมที่ลงตัวค่ะ เพราะเครื่องยาจีนนั้นเนี่ยจะได้ในเรื่องของความอร่อยเข้มข้น แล้วก็ได้สมุนไพรไทย มาช่วยเป็นตัวชูกลิ่นและชูรสชาติให้อร่อยจัดจ้านยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อนำมาตุ๋นนานเป็นเวลา1วัน ก็จะได้ซี่โครงหมูอบที่เปื่อยนุ่มขั้นเทพ และขอบอกว่าในแต่ละวันนะคะ ต้องทำไม่ต่ำกว่า4หม้อใหญ่ๆ เห็นเยอะๆขนาดนี้ก็เรียกว่าขายดิบขายดี บอกไว้ก่อนเลยว่ามาบ่ายๆเนี้ยอาจจะหมดอดทานได้นะคะ แฟนคลับเล่าเส้นทั้งหลาย
นี่คือหัวใจสำคัญเลย
หัวใจสำคัญเลยนะครับ
คือในห่อนี้จะประกอบด้วยเครื่องเทศและเครื่องยาจีนนะครับ
ครับผม
แล้วยังมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีอยู่รวมอยู่นี้ทั้งหมดเลย
อยู่ในทั้งหมดเลย
ครับ
เราก็มัดใส่ลงถุงแล้วเราก็ตุ๋นไปในนี้เลยใช้เวลานานไหมครับกว่าจะได้น้ำซุปที่ใช้งานได้
ใช่ครับ ใช้งานได้ก็ใช้ประมาณ3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมงเลยนะฮะ
ไม่ต่ำจากนั้น
อ้าวต่อไปครับเราพูดถึงตัวหมูกันบ้างดีกว่าเรามีส่วนอะไรของหมูบ้างครับ
ครับมีหมูสดมีตับมีหัวใจ
ครับผม
ครับลูกชิ้น
หมูสดนี่ใช้หมูส่วนไหน
หมูสันคอครับ
ทำไมต้องเลือกใช้หมูสันคอครับ
ก็หมูสันคอจะมีมันติดอยู่นิดๆ
ครับผม
นะครับแล้วก็หมักแช่ฟรีซเอาไว้ ทำให้สักคืนหนึ่งเพื่อให้เกิดความนุ่ม
โอ้เรามีเส้นอะไรบ้างครับที่นี่พี่เหน่ง
เล็กมีใหญ่บะหมี่ครับ
เล็กหมี่ใหญ่บะหมี่เส้นไหนขายดีสุด
เส้นหมี่
เส้นหมี่วิธีการเลือกเส้นของเราเลือกยังไง
เส้นปกตินี่แหละครับแต่ว่าเราต้องแช่น้ำพอสมควรไม่นานแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไป
ครับ ครับผม
พอเวลาที่ลวกแล้วเนี่ยมันจะเกิดความนุ่ม
งั้นขอเส้นหมี่ซี่โครงหมูครับผม
ได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปนั่งรอนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะรับประทาน
ครับอันนี้
ก๋วยเตี๋ยว
ซี่โครง
ซี่โครงหมู
ครับ
นะครับผมอ่ะวิธีการทานยังไงดีครับพี่
ก็เครื่องปรุงอันนี้เป็นพริกผัดเป็นสูตรเด็ดของทางร้าน
อ่าฮะผมอันนี้ไปผัดยังไงครับพี่
ก็ใช้พริกขั่ว
ครับ
พริกบดนั่นแหละเสร็จแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันกระเทียม
ครับ
เพื่อให้เกิดความหอมขึ้นมา
นี่นะฮะเส้นหมี่นะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องทำก็คือกระดูกอ่อนตรงนี้
ถูกต้องครับ
นี่เลย
นี่แหละสินค้าหายากล่ะ
นี่เลยใช่ไหมครับอ้าว แน่ใจว่ามันคือกระดูก มันนิ่มเงี้ยมันนิ่มมันละลายไปเลยนะเนี่ย
ใช่
ปกติเรากินกระดูกอ่อนมันจะมีกรุบๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้มันเหมือนเป็นเอ็นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้คุณผู้ชมต้องลองมาชิมด้วยตัวเองนะครับปกติที่เรากินกระดูกอ่อนจริงๆเนี่ยมันจะเป็นความกรุบๆแข็งๆบ้างแต่ว่าของที่นี่นี่คือไม่มีความแข็งเลยแล้วมันเป็น
ใช่ครับ
เหมือนเอ็นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันนุ่มไปหมดเลยครับผมอันนี้แหละคือ
ใช่ครับเพราะน้ำมันซึมเข้าไปในกระดูกหมดแล้ว
ใช่ไม่แปลกใจทำไมร้านถึงเป็นร้านดังในย่านปากเกร็ดแห่งนี้เนอะ
ครับ
นอกจากเมนูนี้มีเมนูอื่นอีกไหมครับ
ข้าวซี่โครงหมูใช้ซี่โครงหมูใช่ครับซี่โครงหมูเนี้ย
เอาข้าวซี่โครงหมูก็ได้ อ่าฮะ
จะดัดแปลงเป็นราดข้าวก็ได้
ครับ
หรือว่าจะทำเป็นซี่โครงหมูเปล่าๆมีพร้อมเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มครับ
อืม อ๋อกินกับน้ำจิ้มได้เลยอย่างนี้
ได้ครับ
ทำนานขนาดนี้ชามนี้เท่าไหร่เนี่ย
40 บาท
40 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
พี่เหน่งผมได้ยินว่าก่อนที่พี่เหน่งจะมีร้านใหญ่โตขนาดนี้ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ถูกต้องครับ
ค่อนข้างลำบากพอสมควรเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ลำบากขนาดไหนครับพี่
ใช่ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมยังเป็นวัยรุ่น
ครับ
แม่เนี่ย ก็ไปขายข้าวมันไก่ ที่ซอยแผ่นดินทองตรงถนนติวานนท์ผมไปกับแม่
ครับ
หิ้วหม้อใบหนึ่งตะกร้าใบหนึ่งขึ้นสองแถว
อือหือครับ
แล้วคุณน็อตลองคิดดูแล้วกันผมเป็นวัยรุ่นนะเวลาที่เราขึ้นสองแถวปุ๊บนะ
เออ เออ
ผมต้องนั่งหันหน้าออกข้างนอกนะเพราะว่า
ครับ
มีคนหลายคนเขาต้องจับจ้องมองผมอยู่ว่า มองว่า คนเนี้ยกระจอกมากเลย ผมคิดว่าไงรู้ไหมคิดอยู่ในใจว่าวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
อืม
วันหนึ่งต้องเป็นของเรา
ท่องอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอืม
ใช่ ผมคิดอยู่จนถึงเขาเอาที่ตรงนั้นคืนแล้วผมกลับมาขายที่บ้าน
อืมอืม
แล้วก็ เกิดลูกค้าเยอะขึ้นมา
อืม
ทำให้ประสบความสำเร็จมาถึงปัจจุบันเนี่ย
บนเส้นทางความยากลำบากของพี่เหน่งที่กว่าจะมาเป็นเจ้าของร้านเหน่งรสเยี่ยมก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังในวันนี้ได้นะคะ พี่เหน่งเนี่ยก็ไม่ได้สู้มาเพียงลำพังละค่ะ เพราะยังมีคุณแม่และพี่ติ๋มคู่ชีวิตที่แสนดี คอยช่วยเป็นกำลังใจและสู้มาด้วยกันโดยตลอด เรียกว่าพี่เหน่งเป็นผู้คิดสูตร ส่วนพี่ติ๋มนะคะก็คอยคุมคุณภาพให้อยู่ในมาตรฐานที่ดี และอร่อยตามสูตรของคุณสามีแบบเป๊ะๆแถมยังบริการดีรวดเร็วทันใจ แล้วแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้เป็นที่ชื่นชอบของคุณลูกค้าได้ยังไงล่ะคะคุณผู้ชม
จนถึงวันนี้รู้สึกไงบ้างครับกับการที่เราได้ทำเมนูที่เราคิดค้นขึ้นมาเองจากความรักความชอบในการทำอาหารแล้วก็ความที่มีความกระตือรือร้นที่อยากจะ มีชีวิตที่สะดวกสบายกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจนวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็รู้สึกว่า ภูมิใจในตัวเอง
อืม
ภูมิใจในความสามารถ
ครับ
ภูมิใจในความคิดของเราที่มีอยู่
อืม ครับ
ที่เราทุ่มเทลงไปตรงนี้
อืม
ทำให้เกิดสัมฤทธิ์ผลออกมา
อืม
ถึงแม้มันจะใช้เวลายาวนานถึง30 ปี
ครับแต่มันคุ้มนะ
คุ้มครับ
ก่อนจากกันวันนี้ต้องถามพี่แล้วว่า เส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ให้อะไรกับชีวิตพี่บ้าง
ให้ความสำเร็จครับ
อืม
ให้ชีวิตที่ดีขึ้นลูกสามารถที่จะเรียนได้
อยากจะมาร้านพี่และมาไง
ถ้ามาถนนติวานนท์
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ ตรงห้าแยกปากเกร็ดผ่านโรงพยาบาลวิภาราม
ครับ
มาถึงหน้าโลตัส เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ500
ครับ
เมตร
อืม
เจอหัวโค้งจอดรถในวัดสนามเหนือเลยครับ
อยู่ตรงหัวโค้งเลยหรือไม่ก็วัดสนามเหนือนี่แหละถ้ามาถึงวัดสนามเหนือถูกก็เจอร้านแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับผมโอเคถ้างั้นขอบพระคุณพี่เด่งมากๆเลยครับผม
ครับ